สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่ชื่นชอบการเทรดน้ำมันนะครับ วันนี้มาอัปเดตแผนน้ำมันประจำสัปดาห์กันนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 16 กันยายน 2567 ครับ มาดูว่าแผนวันนี้ครับจะเป็นยังไงต่อกันได้บ้างนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนะ
เผย trick จุดยิง sniper เข้าเทรดยังไงให้ปัง วิชามารเทพเทรดสั้น คุณจะได้ทำความรู้จัก sniper จุดเข้าเทรดในตำนาน เปิดตำนานจุดเข้าเทรดที่มืออาชีพทั่วโลกยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เรียนรู้วิธีหาโอกาสทองจากจุดที่คมชัดที่สุด ซึ่งการเทรด sniper เนี่ยทำให้เรามีความแม่นยำที่เหนือชั้น เราจะมาถอดรหัสจุดยิงที่เฉียบคม เรียนรู้การวางจุดเข้าเทรดให้เป๊ะในทุกครั้งที่คุณเล็งไป ซึ่งเราจะมีเครื่องมือและตัวชี้วัดสำหรับเพิ่มความแม่นยำในการเทรดให้กับคุณ เรามาสำรวจเครื่องมือและ indicator ที่คุณต้องมีว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจและความแม่นยำในการเทรดทำให้คุณเข้าใจเทคนิคการเคลื่อนที่ของโมเมนตัม เรามีการดูโมเมนตัมราคาโดยเฉพาะของเทคนิค sniper ซึ่งมันคือกลยุทธ์ขั้นสูงสำหรับ sniper สำหรับใครที่ต้องการเล็งและยิงให้เข้าเป้าในทุกสภาวะตลาด เรียนรู้เพื่อปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสภาวะตลาดที่หลากหลาย เตรียมตัวให้พร้อมและเข้าร่วมกับเราเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในโลกของการเทรดแบบ sniper รับรองว่าคุณจะไม่อยากพลาดสักนาที เรียนสดออนไลน์วันที่ 21 กันยายนนี้ เวลา 1 ทุ่มตรง พบกันนะคะ
จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่าที่เราวางแผนเทรดกันไว้นะครับ จุดที่เรารอนะครับ พิจารณาที่จะเทรด sell นะครับ มีกรอบ supply ชุดนี้นะครับ 67.75 นะครับ ปรากฏว่าราคาปรับตัวขึ้นมานะครับ อัปเดตล่าสุดคือวันพุธที่ 11 ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ บริเวณแถวๆบริเวณนี้นะครับ และราคาปรับตัวซื้อขึ้นมานะครับ ชุดนี้ราคาปรับตัวขึ้นมานะครับ เกือบถึงกลุ่ม supply แล้ว ปรากฏว่าราคาเทขายทิ้งไปก่อนนะครับทำให้ชุดนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเราก็ต้องรอดูว่ามีสัญญาณ confirming อะไรให้กับเราไหมนะครับ ปรากฏว่าในชุดนี้นะครับ ในรูปแบบของการกลับตัวเราก็ไม่ได้เห็นโครงสร้างของการที่เขากลับตัวมานั่นเองนะครับ นี่ตรงมา 15 นาทีนะครับ ก็ยังไม่เห็นเลย ชุดนี้ นะครับ จะเห็นว่าราคาขึ้นมานะครับ ก็ยังไม่ได้มีสวิงที่เราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าทำรูปแบบของ pattern QM Sell ให้กับเรานั่นเองนะครับ พอไม่ได้เกิดขึ้นนะเราก็รอดูชุดถัดไปเลยว่ามีตรงไหนอีกบ้างนะครับ ปรากฏว่าราคานะครับปรับตัวขึ้นมาต่อนะครับในชุดนี้เราก็จะเห็นว่าในชุดนี้นะครับก็จะมีโครงสร้างเล็กๆของเขาอีกนะครับ ที่ก่อนหน้านี้เขาทำไว้ ซึ่งเราก็สามารถรอพิจารณา confirm อีกทีหนึ่งในชุดของโครงสร้างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ราคาก็ปรับตัวขึ้นมานะครับ มีการทำเล็กๆไว้ตรงนี้นะครับ แต่อาจจะเห็นสวิงไม่ชัดนะถ้าเราลงไปดูเนี่ยอาจจะต้องเป็นภาพย่อยมากๆเลย ซึ่งถ้าใครไม่ได้มีการที่จะต้องไปย่อยดูขนาดนั้นนะครับ สามารถปล่อยผ่านได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครย่อยลงมาดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีชุดของการกลับตัวเช่นเดียวกันนะครับ ในภาพเล็กชุดนี้นะก็จะทำให้เราสามารถพิจารณาเทรด sell ลงไปได้นั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องดูว่าระยะ ของเราอ่ะคุ้มค่าไหมที่จะเข้าเทรดนะครับ เนื่องจากว่าจะเห็นไหมว่า spread นะครับค่อนข้างกว้างนะพอเราลงมาดูในรายนาทีแล้วนั่นเองนะครับ หากว่าใครมีชุดความรู้อื่นนะครับที่สามารถ confirm ได้ก็ยินดีกับกำไรด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าราคาก็ปรับตัวลงมาจากชุดของกลุ่ม supply ตรงนี้นั่นเองนะครับระยะก็คุ้มค่าอยู่นะครับ1ต่อ1ได้สบายๆทีนี้หลังจากนั้นครับราคาปรับตัวส่งขึ้นไปต่อเนาะไปหากลุ่ม supply ข้างบนนะครับกลุ่มนี้มี confirming ไหมที่เราใช้พิจารณากันนะครับก็จะเห็นว่า5นาทีก็ยังไม่เห็นสวิงการเบรกอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยอีกแล้วครับท่านก็คือสามารถมาดูที่ ส่วนของ1นาทีอีกแล้ว เราก็จะเห็นว่าชุดตรงนี้ก็จะเป็นโครงสร้างภาพเล็กเลยช่วงนี้เขาจะ confirm ในชุดเล็กมากๆเลยนะครับในชุดนี้ เราก็จะต้องมาดูข้างในนี้นะครับว่ามีโครงสร้างที่ปรับตัวลงมา test ทดสอบแล้วก็เทขายลงไปนะครับหรือถ้าใครมีชุดความรู้อื่นที่ confirming มากกว่านั้นนะครับใช้ได้เช่นเดียวกันเลยตามจุดที่เรารอสังเกตได้เลยนะครับก็คือตาม supply 3กลุ่มนี้ซึ่งก็ปรับตัวขึ้นมาหาแล้วก็ take action ลงไปเนาะซึ่งเราก็สามารถดูได้ว่าถ้าเราจะเข้าเนี่ยเราจะใช้ระยะยังไงให้คุ้มค่าของเรานั่นเองนะครับทีนี้สัปดาห์นี้ครับมาอัปเดตกันต่อว่าเราจะเลือกเทรดยังไงต่อได้บ้าง ขอล้างชุดเก่าทั้งหมดเลยซึ่ง demand ชุดเดิมก็ยังคงอยู่นะครับทีนี้ครับมาดูที่ภาพของ week กันก่อนว่า week นี้เป็นยังไงนะในมุมมองของ week นะครับเราจะเห็นว่าชุดของ week นะครับทั้งหมดเนี่ยที่ปรับตัวทำราคาอยู่ทั้งหมดเนาะเราจะเห็นว่าราคาทำการเทขายลงมานะครับทำ low ทำ high ต่ำลงเพราะฉะนั้นนะครับกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าขึ้นมาหาเนี่ยเรามีโอกาสพิจารณาเทรด sell ลงไปได้แต่ว่าภาพ week เป็นภาพที่ใหญ่เกินไปเนาะเดี๋ยวเราพิจารณากันอีกทีนึงว่าในภาพที่เล็กกว่านี้เราสามารถพิจารณาอะไรต่อได้บ้างนะครับ สิ่งที่เราสังเกตเห็นใน week เลยก็คือใน week ที่ผ่านมานะครับราคาปิด แรงซื้อขึ้นมานั่นเองนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะชุดนี้นะครับแท่งเขียวตรงนี้ปิดซื้อขึ้นมานะครับแล้วก็ใกล้กับ low over เรามากๆเลยวันที่ 18 นี้นะครับก็คือวันนี้ 16 วันพุธนะครับจะมีการ roll over เกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นนะครับใน 2 วันนี้ให้ระมัดระวังในการเทรดนิดนึงนะครับถ้าหากว่าจะต้องการถือ position นะครับในการข้าม เปลี่ยนถ่ายสัญญานั่นเองนะครับแต่ถ้าท่านสามารถรับความเสี่ยงได้นะครับและพอร์ตของท่านเหมาะสมในการบริหารความเสี่ยงมาแล้วสามารถที่จะใช้ถือข้ามความเสี่ยงได้เช่นเดียวกันแต่เขาอาจจะต้องดึงเงินประกันนะครับเพื่อที่จะไปค้ำประกันในส่วนของการถือข้ามสัญญาและเขาจะคืนให้ภายหลังนั่นเองนะครับแต่ถ้าพอร์ตของเราไม่เพียงพอและเราออกหลอดเยอะนะครับ เงินประกันนั้นอาจจะถูกยึดไปเลยได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งต้องระมัดระวังให้ดีนะครับในส่วนของการ roll over แบบนี้ ถัดไปนะครับเราเห็นแล้วว่าทิศทาง ของภาพ week นะครับเป็นเทรนขาลงมาเนาะลงมาที่ภาพ day เลย ภาพ day นะครับเราจะเห็นว่าในชุดของภาพ day นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับราคาปิดนะครับในลักษณะของการ เป็นลักษณะเหมือนแท่ง doji เลยที่ขึ้นมา test ทดสอบนะครับเกือบมาถึงแนวต้านหรือว่ามาถึงกลุ่ม supply ของเรานั่นเองนะครับที่เรารออยู่ในภาพเล็กนะแต่ทีนี้เราดูโครงสร้างก่อนว่าภาพโครงสร้างนะครับในภาพ day นะครับปรับตัวเป็นทิศทางของเทรนขาลงลงมาแบบนี้ราคามีโอกาสมา test นะครับบริเวณนี้แล้วก็เทขายลงไปได้เช่นเดียวกันแต่ตอนนี้ครับวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาขึ้นไปไม่ถึงและเทขายลงมาก่อนครับเดี๋ยวเราลงไปดูว่าภาพเล็กเราจะใช้เทรดยังไงต่อได้บ้างแต่ก่อนที่จะไปลงดูภาพเล็กนะครับเราจะเห็นว่าชุดนี้มีแรงซื้อขึ้นมาแรงซื้อขึ้นมานะครับและวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้มีความมั่นใจที่จะซื้อขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูแล้วว่าเฮ้ยสัปดาห์นี้เรามีโอกาสที่จะเทขายลงไปต่อได้หรือเปล่านะครับ ลงมาที่ภาพ4ชั่วโมงกันเลย พอลงมาที่4ชั่วโมงนะครับจุดที่รอสังเกตการนะครับเราก็จะเห็นว่าชุดนี้เนาะอาจจะเป็นภาพของ1ชั่วโมงด้วยซ้ำไปที่เรามาตีกันไว้นะครับเป็นลักษณะของการ rally base แล้วก็ drop เทขายลงไปในการเทขายของเขานะครับจุดนี้ก็จะมีกลุ่มแนวต้านที่สำคัญเนาะ 71.44 71.44 นะครับที่เรารอ ไว้อยู่เนาะแต่ว่าราคาปรับตัวเทขายลงมาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูว่าใน4ชั่วโมงนะครับโอกาสที่เขาจะทำมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือเราจะเห็นว่าในชุดของ4ชั่วโมงนะครับชุดนี้ซ้ายมือนะครับมีการ รูดไส้เทขายตรงนี้มีกลุ่มของ supply ที่มา test ทดสอบแล้วเบรกไปละแต่ก็จะมีกลุ่มของการที่เขาทำการสะสมแรงเทขายลงไปนะครับในชุดนี้แล้วก็เทขายลงมาต่อเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่สามารถเบรกกลุ่มของแนวต้านตรงนี้ได้แถวๆบริเวณ 71.44 ของเราได้เรายังคงสามารถพิจารณาเทรด sell ลงไปต่อได้นั่นเองนะครับแต่ทีนี้นะครับเราก็มาดูว่าในชุดนี้ ราคาเบรกไปได้แล้วก็จริง ซ้ายมือของเรานะครับในชุดนี้ที่ซื้อขึ้นมา ชึบชึบชึบตลอดทางแล้วก็เทขายลงไปนะครับมีการเทขายแรงพอสมควรเลยในช่วงของ วันศุกร์ที่ผ่านมานะ พอเขาเทขายแบบนี้ครับสิ่งที่เราจะต้องรอนะครับเราอาจจะไปเห็นโครงสร้างข้างในนะครับที่ทำการเทขายลงมาด้วยเช่นเดียวกันเราอาจจะได้พิจารณาเทรด sell ลงไปเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปพิจารณาเทรด sell ครับมาดูกันก่อนว่าชุดนี้เบรกเสียโครงสร้างขึ้นมา ราคามีโอกาส test กับตัวลงมา หาบริเวณของ Fibo QM ของเราได้หรือเปล่าซึ่งตรงนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายเช่นเดียวกันเพราะว่าภาพทิศทางของ week และ day ยังคงเป็นทิศทางของเทรนขาลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ขอไม่มองไว้เลยนะครับปล่อยผ่านไปก่อน แต่ขอยังไม่มองนะชุดนี้ สิ่งที่จะมองครับมองหากลุ่ม demand ครับที่ส่งราคาขึ้นไปได้ก็คือทำการ drop rally ขึ้นไปตรงชุดนี้ทั้งหมดและถูกใช้ไปแล้ว ก่อนหน้านี้1ครั้งนะครับ ชึบ บริเวณ66นะครับจุด30นะชุดนี้ถ้าราคาปรับตัวลงมาเราสามารถที่จะ confirm ได้ไหม confirm ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีสัญญาณ confirm นะครับ มองหาโอกาส sell ลงไปน่าจะปลอดภัยมากกว่า ขอกลับมาดูที่ day นิดหนึ่งนะ day เทขายลงมาแล้ว ทีนี้ครับเรามี demand ที่รอรับอยู่นะครับแล้วก็ supply ที่กดอยู่นะตรงชุดนี้ทีนี้เดี๋ยวลงไปดูภาพเล็กกันว่าภาพเล็กมีอะไรให้กับเราอีกไหม พอเราลงมาดูภาพเล็กนะครับเราจะเห็นว่าชุดของภาพเล็กของเราในชุดนี้นะครับราคาทำการเป็นโครงสร้างของเทรนขาขึ้นขึ้นมานะครับตลอดทางเลยสุดท้ายเสียโครงสร้างพอเสียโครงสร้างได้ครับตรงชุดนี้เราก็จะมี pattern หนึ่งนะครับที่เขาอาจจะขึ้นมา test ได้แล้วก็ปรับตัวเทขายลงไปนะก็จะเป็นลักษณะของการทำ QM sell นั่นเอง บริเวณนี้นะครับ จุดนี้นะครับถ้าจะเข้าเทรดพิจารณาความคุ้มค่านิดนึงนะว่าเราควรจะเลือกยังไงนะฮะ เพราะว่าเขาขึ้นมา test รอบหนึ่งแล้วแล้วก็เทขายลงไปก่อนแต่ไม่ถึง 61.8 นะครับ ทีนี้ขอดู supply เพิ่มเติมนะซ้ายมือนี้เลย ขึ้นมาถึงนะ ชึบ ชุดนี้ก็เป็นอีกกลุ่ม supply หนึ่งนะครับที่เราสามารถ ใช้ในการ control ราคาได้ว่าเฮ้ยราคามีโอกาสปรับตัวลงไปต่อได้เช่นเดียวกันนะ ให้ไว้ที่ 70ถ้วนๆแล้วกันนะ ถ้าราคาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับชุดนี้เดี๋ยวรอจังหวะกันว่าเอ้ยราคาทำสูงกว่าชุดก่อนหน้าได้ตรงนี้นะครับพิจารณาเทรด QM sell ลงไปต่อ แบบนี้เลย ถ้าใครเรียนอยู่กับ BRAVO Trade Academy นะครับก็จะรู้ในลักษณะของ โครงสร้างนะครับที่เป็นส่วนของคอร์สของ BTS นั่นเองนะครับ BTS ก็จะมีการสอนในรูปแบบของการใช้ QM ตรงไหนให้ปลอดภัยเนาะว่า QM ตรงนี้ทำยังไงให้สมเหตุสมผลนะครับว่าเราจะเลือกใช้ยังไงได้บ้างนะ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถพิจารณาได้อย่างปลอดภัยสำหรับเราที่สุดนะ ชุดนี้ไว้ที่ 70.82 นะครับ กลุ่ม supply 2กลุ่มนี้เดี๋ยวลองพิจารณาดูถ้าเกิดว่าราคาปรับตัวสูงขึ้นไปอีกนะครับชุดนี้ส่งขึ้นไปทำ low ทำ high สูงขึ้นไปนะแล้วเบรกไปได้เราอาจจะได้หาจังหวะ follow trade buy ครับเพื่อไปหากลุ่ม supply ข้างบนนู้นแทน แต่ถ้ายังไม่ผ่านนะครับรอพิจารณาแค่นี้ก่อน ทีนี้ได้กลุ่ม supply แล้วที่กดอยู่มองหา demand ครับ demand ชุดนี้เนาะ demand ที่เรารอรับอยู่และ demand ใกล้กว่านั้นครับ ราคาชุดนี้นะครับทำโครงสร้างเป็นเทรนขาขึ้นขึ้นมาสุดท้ายเบรกเสียโครงสร้างนะครับชุดตรงนี้นะครับส่งราคาขึ้นไปแล้วก็มาดูว่าตรงนี้มี demand กลุ่มนี้ก็จะเป็น demand นะครับที่เราอาจจะต้องใช้พิจารณาให้ดีนะเนื่องจากว่าทิศทางเขาสวนโครงสร้างทั้งหมดเนาะเพราะว่าถ้าราคาตรงนี้เทขายลงมานะครับมีโอกาสตีลงมาได้ทำ low ทำ high ต่ำลงชุดนี้ต้อง confirm ให้ชัดเจนถ้าใครไม่มีชุดความรู้อื่นติขอให้เป็นแบบนี้ไว้ก่อนนะครับในภาพที่เล็กกว่าได้ทั้งหมดเลย ดูต่อ ถ้าราคาเบรกลงมาอีกล่ะ ในชุดเหล่านี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มข้างล่างแล้วระหว่างทางตรงนี้ยังขอไม่มองแล้วกัน เพราะว่ามีโอกาสที่ถ้าเขามา test จริงอ่ะ ถ้าไม่ผ่านจริงนะ อาจจะเด้งม้วนกลับขึ้นไปเดี๋ยวเรารอปรับโครงสร้างใหม่เลยว่าเขาจะทำอะไรต่อไปแล้วเราพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ QM Sell ถ้าเกิดว่าเราจะพิจารณานะครับ ดูให้ดีแล้วกันว่าตรงไหนคุ้มค่ากับการเข้าเทรดของเรา และถ้าเกิดว่าราคาทำ low ต่ำลงมาอีกเราอาจจะได้อัปเดต Fibo QM กันนะครับ แค่นี้เลยสำหรับสัปดาห์นี้ครับ มุมมองน้ำมันประจำสัปดาห์ครับ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าใครนะครับชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามคลิปวิดีโอนี้ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ติติบาโวขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
เผย trick จุดยิง sniper เข้าเทรดยังไงให้ปัง วิชามารเทพเทรดสั้น คุณจะได้ทำความรู้จัก sniper จุดเข้าเทรดในตำนาน เปิดตำนานจุดเข้าเทรดที่มืออาชีพทั่วโลกยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เรียนรู้วิธีหาโอกาสทองจากจุดที่คมชัดที่สุด ซึ่งการเทรด sniper เนี่ยทำให้เรามีความแม่นยำที่เหนือชั้น เราจะมาถอดรหัสจุดยิงที่เฉียบคม เรียนรู้การวางจุดเข้าเทรดให้เป๊ะในทุกครั้งที่คุณเล็งไป ซึ่งเราจะมีเครื่องมือและตัวชี้วัดสำหรับเพิ่มความแม่นยำในการเทรดให้กับคุณ เรามาสำรวจเครื่องมือและ indicator ที่คุณต้องมีว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจและความแม่นยำในการเทรดทำให้คุณเข้าใจเทคนิคการเคลื่อนที่ของโมเมนตัม เรามีการดูโมเมนตัมราคาโดยเฉพาะของเทคนิค sniper ซึ่งมันคือกลยุทธ์ขั้นสูงสำหรับ sniper สำหรับใครที่ต้องการเล็งและยิงให้เข้าเป้าในทุกสภาวะตลาด เรียนรู้เพื่อปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสภาวะตลาดที่หลากหลาย เตรียมตัวให้พร้อมและเข้าร่วมกับเราเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในโลกของการเทรดแบบ sniper รับรองว่าคุณจะไม่อยากพลาดสักนาที เรียนสดออนไลน์วันที่ 21 กันยายนนี้ เวลา 1 ทุ่มตรงพบกันนะคะ